กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เกม FIFA Online สี่นะครับผมวันนี้อยู่กับทีม สามร้อย บาทครับทีม สามร้อย บาท อี พี นี้ก็ผมนะเราคิดว่าน่าจะได้เสริมอีกสักหนึ่งตัวนะครับผมนะเดี๋ยวก่อนอื่นผมพาไปดูเงินก่อนแล้วกันนะครับคือเงินจากคลิปที่แล้วนะครับผมเราน่าจะขายออกหมดแล้วใช่ไหมเดี๋ยวดูก่อนนะครับโอเคหมดเรียบร้อยครับตอนนี้ผมมีอยู่ หกพันสองร้อย เดี๋ยวผมรับเลยนะครับคุณผู้ชมครับคลิปนี้เสียงผมอาจจะดูมึนๆหน่อยนะทุกคนเพราะว่าผมเพิ่งตื่นนอนเลยนะเดี๋ยวจะมีไปธุระต่อนะครับก็เดี๋ยวอัดเสร็จอะไรเสร็จไปธุระแล้วก็ค่อยกลับมาตัดคลิปให้คุณผู้ชมได้รับชมนะครับนี่เลยครับผมนะของดองประจำคลิปนี้แล้วก็คลิปนี้มี Champion Pass ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปเล่นกันครับแล้วก็คลิปนี้ on เจ็ดวันนะครับผมนะไม่ได้ on ถึงสิบวันนะเพราะว่าเดี๋ยวมีธุระนะครับเดี๋ยวมีนั่นนู่นนี่ต้องรีบเคลียร์ก่อนนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราเริ่มจาก Lucky Spin เลยนะครับผมมานะครับผมมีอยู่สิบหกเหรียญนะ ไป skip ไปเลยครับ ได้เงินมาอีก สองร้อย เอ็ม ครับผมไปลุยครับ เอาเงินเอาเงินโอเค มาครับ skip skip โอ้โหการ์ดล้วนเลยนะครับอ่ะครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ ผมเล่นไปทั้งหมดยี่สิบแปดครั้งแล้วนะครับสำหรับตัว spin ตัวกงล้อนี่นะครับตอนนี้สามารถรับเพิ่มได้อีกนะทุกคนครับได้เงินมาอีก หนึ่งพัน เอ็ม นะครับผมแล้วก็รับตรงนี้มาโอเคปะกิจกรรมต่อไปครับอันนี้เป็นกิจกรรม Exchange Reward ครับผมนะนี่ครับผมมีสิบสี่เหรียญก็คือ on มาเจ็ดวันนะครับมันให้วันละสองเหรียญเนาะ ผมกดอ่า Legend แล้วกันครับ สองร้อยครับ หนึ่งร้อย เฮ้ยเอาแต่เงินผมว่าผมคุ้มนะ เฮ้ยดูดิ เฮ้ยออกแต่เงินเลยครับ โอ้โหการ์ดละผมไม่อยากได้การ์ดเลยอะอยากได้เงินเนี้ย มามากิจกรรมสายฟรีกันต่อครับผมกิจกรรมนี้คุณผู้ชมครับตอนแรกอะผมคิดว่าจะมาชั่งใจว่าจะเอาการ์ดใบนี้นะครับหรือว่าเงิน นะครับแต่พอมาดูเนี่ยปีก็ปีเก่าคุณผู้ชมครับแล้วก็เป็นเป็นหกถึงแปดอะผมกลัวว่ามันจะเกลือเหมือนแบบที่ผ่านๆมานะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ผมนะผมอาจจะแลกใบนี้มาลองก่อนนะครับแต่ใบนี้มันจะเป็นห้าถึงแปดนะครับผมจากนั้นผมจะเก็บแต้มต่อแล้วก็เอาแต้มที่เหลือเนี่ยมาแลกตรงนี้แล้วกัน นะครับอย่างน้อยเราได้เพิ่มอีก สองพันห้าร้อย ทุกคนครับจากที่เราจะเอา สี่พัน ใช่ไหมเรามาเอา สองพันห้าร้อย แล้วก็มาลุ้นใบนี้ด้วยแล้วกัน เพราะว่าถ้าเกิดว่าผมจะเอาใบนี้มันมันต้องเลือกอะระหว่าง สี่พัน กับใบนี้นะซึ่งมันก็แหมอยากได้ทั้งคู่คุณผู้ชมครับถ้าจะเอาชัวร์ก็เอาเงินอะไรอย่างนี้ครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากลุ้นก็ต้องใบนี้นะครับนะครับ อ่ะเผื่อใครอยากลองผมจะแลกให้ดูก่อนนะฮะมาถึง Champion Pass ครับผมนะ Champion Pass ผมได้ยี่สิบเก้าเลเวลคุณผู้ชมแต่ส่วนตัวผมคิดว่าผมน่าจะต้องซื้อนะครับทุกคนครับสำหรับ Champion Pass นะเพราะผมเหลืออยู่ สามหมื่น ที่ผมเติมได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าผมจะซื้อสักหนึ่งขั้นคงไม่น่ามีปัญหาอะไรเพราะว่า Champion Pass เนี่ยมันจะขายอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเก้าพัน ใช่ไหม แล้วก็ Champion Pass รอบหน้าเนี่ยตังเราพออยู่แล้วนะครับซื้อหนึ่งเลเวลเนี่ยนะครับเสียแค่ประมาณสิบเก้าบาท นะครับก็น่าจะเหลือเพียงพอครับผมนะสำหรับการซื้อ Champion Pass รอบหน้าเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตปิดที่เลเวลสามสิบเลยนะฮะคุณผู้ชมครับ เลยนะ โอเคเลเวลสามสิบนะครับเรียบร้อยครับผมนี่ครับผมเหลืออยู่ สามหมื่นห้าร้อย cash ใช่ไหมนะครับ Champion Pass รอบหน้าก็น่าจะเหลือเฟืออยู่นะครับมาเดี๋ยวผมขออนุญาตรับเลยนะครับ Champion Pass เนี่ยผมเล่นไว้ที่เลเวลยี่สิบเอ็ดนะครับแล้วก็รับวันนี้อีกถึงเลเวลสามสิบเลยนะครับ คิดว่าน่าจะได้เสริมแหละคุณผู้ชมครับของเยอะขนาดนี้นะแล้วก็นี่เลยครับ Special Reward แต่รู้สึกว่ารอบนี้จะไม่มีการันตีบวกแปดนะครับ จะเป็นแบบลุ้นบวกแปดอย่างเดียวเพราะฉะนั้นคลิปนี้น่าจะได้ลุ้นบวกแปดแบบเยอะเลยนะครับ โอเคนะครับผมนะ spin อีกสองครับจากใบนี้อีกหนึ่งด้วยนะครับแล้วก็เงินด้วยนะ น่าจะหมดครับผมนะ Champion Pass ที่ห้าของ ไอ ดี นี้นะครับถ้าเกิดว่าผมจำไม่ผิดนะครับก็น่าจะครบพอดีนะครับ อ่ะโอเคได้มาเรียบร้อยครับผมนะปิดนะฮะสำหรับ Champion Pass ครับแล้วก็จะมีตรงนี้ด้วยครับที่ผมเล่นไปหนึ่งร้อยห้าสิบนัดอ่ะไม่รู้มันไปไหนแล้วนะฮะมันจะให้การ์ดบวกแปดครับผมนะนี่ครับให้การ์ดลุ้นบวกแปดอีกหนึ่งใบมาเดี๋ยวเรามาเปิดครับผมนะเดี๋ยวผมเริ่มจากแพ็กเกจก่อนเลยนะครับรู้สึกว่าเขาจะแก้แล้วนะทุกคนครับไอตัวทางด้านของลอตเตอรี่นะครับที่มันเปิดไม่ได้ นะครับรู้สึกว่ามันแก้อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับน่าจะเปิดได้แหละผมคิดว่า อ่ะ ไหนบอกว่าแก้แล้ววะ อ่ะอาจจะต้องกดหลายทีหน่อยคุณผู้ชมครับ เออ ยังคงเป็นเหมือนเดิมบอกลอตเตอรี่นึกว่าแก้แล้วครับเพราะไอดีหลักผมเพิ่งเปิดมาทุกคนครับเปิดไม่มีปัญหานะ อ่ะนี่ครับอาจจะอาจจะแก้อะไรระดับหนึ่งแล้วฮะเหมือนจะดีขึ้นเนาะเหมือนจะดีขึ้นครับ อ่ะเรียบร้อยครับผมนะไม่น่ามีปัญหาอะไรครับที่เหลือเป็นเงินครับผมนะเดี๋ยวเรามาเปิดเงินกันต่อครับตอนนี้เงินเรา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย เอ็ม ลุยครับ คลิปนี้ต้องได้เสริมคุณผู้ชมครับต้องได้เสริมจริงๆนะฮะ สองหมื่น ครับเงินตอนนี้ครับทะลุไป สองหมื่นหกพันเก้าร้อย ครับ เจ็ดวันนะเนี่ย มันมาจากไหนเยอะแยะวะคุณผู้ชม เจ็ดวันเองนะฮะ เออ โอ้สองหมื่นแปด สองหมื่นเก้า ครับผม สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย เอ็ม ครับ สำหรับเงินในคลิปนี้ครับ โอ้โหเกือบ สามหมื่น เอ็ม นะฮะ เออตีกลมๆ สามหมื่น ได้เลยนะครับการ์ดบวกแปดเราจะมีหนึ่งนะครับผมสองใบครับปีแคปสามใบปีแคปอีกใบหนึ่งครับผม สี่ใบครับจากกิจกรรม ห้า หก การ์ดลุ้นบวกแปดคลิปนี้หกใบคุณผู้ชมครับมันต้องมีสักตัวเหรอวะที่ไฟอ่ะใช่ไหมคุณผู้ชมขออนุญาตเปิดนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบใบครับ Let's go ผมไปเคลียร์ช่องเคลียร์อะไรเรียบร้อยแล้วนะเพราะฉะนั้นก็เปิดได้เต็มหนึ่งร้อยห้าสิบใบนะครับมาครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมนะหนึ่งร้อยห้าสิบใบแรกคุณผู้ชมปีอะไรไม่รู้ครับกระตุกนิดนึง ไฟมาเฮ้ยไฟว่ะเฮ้ย อังกฤษอ่ะเฮ้ยเบคแฮม เบคแฮมเหรอ เบคแฮม เอา นึกว่าผมนึกว่าผมเผลอการ์ดบวกแปดอะไร ผมนึกว่าผมเผลอแบบ เปิดแบบการ์ดบวกแปดมาด้วยสักใบหนึ่งอะไรเงี้ย โอ้โหเบคแฮมคุณผู้ชมครับโอ้โหถ้าบวกแปดนะ ไอ้บ้าเอ้ย มันเป็นการ์ดแบบถึงบวกห้าทุกคนครับแต่ตัวแบบดีๆออกครับ แล้วหลักพันเราได้ถึงสามตัวทุกคนครับผมหลักหมื่นอีกหนึ่งครับ โอ้โหเบคแฮมครับคุณผู้ชมครับ นึกว่าแบบเผลอเปิดบวกแปดมาด้วยครับ กะใจเฮแล้วว่ะ แต่ก็ถือว่าโอเคทุกคนครับถ้าเทียบกับสายฟรีอย่างเราทุกคนเอ้ยจะบอกว่าสายฟรีซะทีเดียวก็ไม่ได้ทุกคนครับสายเติมน้อยแล้วกันนะ นะครับผม อ่ะโอเค หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ครับการ์ด Champion Pass การ์ด on เวลาครับผมนะการ์ดเล่นกิจกรรม นะครับอยู่ในนี้หมดแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับทั้งเติมนิดนึงแล้วก็สายฟรีนะครับมาดูกันครับว่าใบไหนจะดีนะครับคุณผู้ชม ถ้ามันเป็นโซน บี ที บี เนี่ยกิจกรรมเล่นนะครับเล่นครบนะครับถ้าเป็น อี บี เอส ใบนี้เราแลกมานะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นปีแคปเนี่ย Champion Pass นะครับ ขอไฟคุณผู้ชมต้องไฟตามเมื่อกี้แล้วนะครับเมื่อกี้โคตรดีมา ขอไฟครับผมให้ได้ชื่นใจหน่อย ปีแคป ปีแคปครับผมไฟ ไฟ ไฟโอเค มาอุรุกวัย ซี บี โกดินไปโกดิน หุย เฮ้ยคอเตสเลยเหรอ อู้เช็ดเค คลิปนี้ เฮ้ย เช็ดเคคุณผู้ชม การ์ด Champion Pass ครับ หกหมื่นห้าพันเก้าร้อย ครับ โอ้โหแต่ใบนี้ใบนี้น่าจะ on เวลานะครับ ใบนั้นอยู่ไหนอะ โอ้ออก rate บวกห้าครับผมนะใบนี้ครับโอ้แต่คลิปนี้ครับคุณผู้ชม ไฟมาสองเลยครับคือคลิปนี้รวมๆเป็นแสน เอ็ม ทุกคนครับถ้ารวมเงินด้วยนะครับ โอ้เฉพาะนักเตะนี่ก็แปดหมื่นเก้าหมื่นแล้วไหม โอ้ได้เป็นแสน เอ็ม เลยครับคุณผู้ชมครับผมขายอ่าเจ็ดหมื่นแล้วกันนะ เจ็ดหมื่นแล้วกันคุณผู้ชม นะครับส่วนตัวนี้ผมให้สัก สี่พันห้าร้อย แล้วกันครับกลางๆนะฮะสำหรับโจเอเลนครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตขายนักเตะสักครู่นะมาไม่เป็นไรครับผมนะคลิปนี้เราคุ้มมากแล้วอ่ะ โอ้โหเป็นแสน เอ็ม เลยครับคลิปนี้ อย่างเอาเลยครับโอ้ได้เงินอีกสี่ร้อยล้านครับ สวยงามสวยงามโอเคครับผมเดี๋ยวผมจะเก็บนักเตะไอ้พวกนี้ไว้นะครับเผื่อมันต้องได้ใช้เป็นวัตถุดิบตีบวกนะเพราะว่ามันมี quest ตีบวกนะก็เก็บไว้นี่แหละนะครับผมนะแล้วก็ที่ขายออกนะตอนนี้นะครับประมาณนี้เลยครับผมนะมีเบคแฮมนะครับที่ขายได้เลยนะครับแล้วก็จะมีโอ้โหหมดแล้วนะ นะครับที่เหลือครับที่ขายไม่ออกเนี่ยหลักๆเนี่ยคอเตสอย่างเงี้ยครับ เจ็ดหมื่น คุณผู้ชมครับผมไม่แน่ใจว่าจะขายออกตอนไหนครับคิดว่าน่าจะไม่ทันคลิปนี้ครับประเด็นคือผมรอนานกว่านี้ไม่ได้ทุกคนครับเพราะเดี๋ยวอีกสักสองชั่วโมงเดี๋ยวผมต้องไปทำธุระแล้วกว่าจะกลับก็น่าจะเย็นเลยนะกว่าจะมาตัดโครงตัดคลิปอะไรเงี้ยอยากให้เสร็จทันวันนี้จะได้ลงเลยนะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ถ้าเกิดว่าไม่ออกอาจจะเอาไว้คลิปหน้าก็ได้ครับแล้วก็ไอ้พวกโจเอเลนอะไรเงี้ยนะครับ ที่มันยังมีโอกาสที่จะออกนะครับผมนะโอ้คอเตสเนี่ยถ้าเกิดว่ามีคนตั้งรับต่ำก็อาจจะขายแล้วกันแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีผมจะลองตั้งราคานี้ทิ้งยาวๆไปก่อนนะครับโอเคได้มาครับ หนึ่งหมื่น กับ เจ็ดร้อย เอ็ม คุณผู้ชมครับรับมาเลยครับ เงินเราเบ็ดเสร็จตอนนี้ สี่หมื่นสองพัน เอ็ม แบบถ้วนๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วถ้าเกิดว่าพวกนี้ขายออกเนี่ยโหรวยล้นฟ้าแน่นอนครับมาพาคุณผู้ชมมาดูนักเตะที่ผม mark ไว้ทุกคนครับผมนี่ครับนักเตะที่ผม mark ไว้นะขั้นต่ำเนี่ยจะเป็นปีเตอร์เช็คครับผม หกหมื่น ตอนแรกก็เป็นเปอร์ตีประมาณ สี่หมื่น กว่านะครับแล้วผมคิดว่าผมจะเสริมเปอร์ตีครับแต่เผอิญครับ search ไป search มาปีนี้มีขายครับแล้วคือปีนี้เป็นปีที่เก่งมากทุกคนครับเก่งกว่าไอคอนอีกนะนะครับเดี๋ยวพามาดู stat ครับสำหรับเปอร์ตีนะครับตอนแรกผมว่าจะเอา เอ็ม ซี คุณผู้ชมครับดู stat เอ็ม ซี อันนี้คือรวม boost full team นะครับโอ้ต่างกันเยอะคุณผู้ชมครับบอกเลยครับปีเตอร์เช็คครับผมแอชลีโคพร้อมกันสองตัวยังได้ครับ หรือแม้แต่เสริมแบบเอสเซียงนะครับผมนะบัลลักอะไรเงี้ยมีโอกาสที่จะเป็นไปได้สำหรับคลิปหน้านะครับแต่ก่อนอื่นคอเตสเนี่ยต้องออกก่อนนะครับถ้าเกิดว่ายังไม่ออกก็อาจจะยังไม่มีตังค์นะครับ ประมาณนี้ด้วยครับผมอาจจะไม่ได้ใช้ตังค์อะไรนะนี่ครับนี่คือตัวที่ผม mark แล้วก็อยากได้นะและนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของคลิปนี้ครับผมนะตอนนี้มีเงิน สี่หมื่นสองพัน ครับถ้าขายออกหมดผมมั่นใจทุกคนครับมีแสน เอ็ม แน่นอนนะครับสำหรับคลิปหน้านะภาวนาให้ขายให้หมดในคลิปหน้าแล้วกันครับมาคุณผู้ชมครับคลิปนี้แยกย้ายครับผมนะถือว่าได้เห็นไฟน่าจะคุ้มกันแล้วล่ะนะครับผมนะสำหรับสายฟรีสายฟรีต้องอยู่รอดครับผมคุณผู้ชมสวัสดีครับ